มาตรงป้ายที่เขาเขียนว่าวันครบรอบวันละสังขารวันที่แปดกันยาพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม
อืมสี่สาม
ตรงนั้นเลยครับ แต่อายุ คุณบัวขาวแต่ไม่รู้อายุเท่าไหร่เคยเห็นเขา search มาเป็นปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
อืม ถ้าใครรู้อายุของ
ครับ
อ่า บัวขาวนะครับ
คุณบัวขาว
อืม
ท่านบัวขาวนี่แหละหรืออะไรนี่แหละแต่ตัดตัดผมในทรงทหารเลย
อ่ะ อ๋อ
ใส่ชุดแบบสูทสีดำ
อื
ครับ
ม
สูทสีดำมาเต็มยศเลย
เคยไป
อันนี้ก็ความฝัน ครับ
อืม เคยไป
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
โอ้ฝันเห็นใคร
ฝันเห็นนักมวยชื่อดังในจังหวัดสุรินทร์เราเอ่ยชื่อได้ไหม
ได้จะเป็นไร
คือฝันเห็นบัวขาว
โอ้
บัวขาวลงจากรถแล้วเดินมาปุ๊บ
ฝัน
แล้วก็ จับฟืนก่อไฟลูกปู่อันนี้ก็เลยเอามาถวายฟืนก่อไฟให้ เอฟ ซี ทุกคน
อ๋อ
แล้วก็บัวขาวด้วย
นะครับพาคุณผู้ชมนะครับมาที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงบ้านรุนตำบลอาโพน อำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะครับ ตาม ฝันตองงวดพิทัศน์นะครับฝันตองงวดพิทัศน์นะครับดูอยู่ไหนนอกพิทัศน์เนี่ย ตอนนี้มาหาพิทัศน์นะครับ โอ้ยไหนเดี๋ยวได้หาดู อ่ะ มาทีไรเจอทุกทีแล้วสวัสดีครับพิทัศน์ทำอะไรนะ
ครับสวัสดีครับผม
โอ้โหฟื้น
โอ้รถ
<laughs> โอ้เดือดเพลิงนะครับโอ้ เอา เอาทำไมเบรกใหญ่อะไรอีก
ตัวเลข
เลขบ่ไหน
โอ้เยอะแยะเลยสี่ศูนย์ก็มีเนี่ย
โอ้ สี่ศูนย์ก็มีอะไรก็มีโอ้อะ
ไม่เมื่อคืนฝันเห็น
ฟันเห็นอะไร
ขอเอ่ยชื่อ ท่านคนดังได้ไหมเป็นนักมวย
อ๋ออันนี้ได้เอาไปเก็บก่อนเอาไปวางก่อนรู้สงสาร
ไม่ ไม่หนักหรอกเพราะถวาย ให้ทุกท่านที่ได้ฝันเห็นเมื่อคืน
โอ้ฝันเห็นใคร
ฝันเห็นนักมวยชื่อดังในจังหวัดสุรินทร์เราเอ่ยชื่อได้ไหม
ได้จะเป็นไร
คือฝันเห็นบัวขาว
โอ้
บัวขาวลงจากรถแล้วเดินมาปุ๊บ
ฝัน
แล้วก็ จับฟืนก่อไฟลูกปู่อันนี้ก็เลย เอามาถวายฟืนก่อไฟให้ เอฟ ซี ทุกคน
อ๋อ
แล้วก็บัวขาวด้วย
คือฝันเห็นบัวขาวมาที่นี่
ครับ มาที่นี่ โอ้ยเยอะ
อ๋อเอาไปก่อนเอาไปก่อน
นัก
คุยเรื่องบัวขาวนะครับอ่ะสงสัย อ่ะบัวขาวก็ เอ็ดเองก็ติดตามตลอดนะครับเป็นขวัญใจของทิศพันธ์เหมือนกันเด้อนะ
บัวขาว มายืนตรงนี้ครับ
โอ้ยืนตรงนี้
ยืนตรงนี้ครับแล้วก็ถวายฟืน ก็จุดกันหน่อย
อืมโอ้ย เอ้ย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 อันนี้ไม่ได้แสดงเลย <laughs> เอาจริงนะนี่ <laughs> เป็นไร <laughs> นึกว่าโดนอะไรนั่นตอด
เชือกรถเชือก
โดนเชือกนะ นี่ครับคุณผู้ชมอ๋อ ฝันว่าบัวขาวมายืนตรงนี้
ครับยืนถวายฟืนก่อไฟให้ลูกปู่ตรงนี้
โอ้ยืนก่อไฟถวายฟืนก่อไฟหลวงปู่ ท่อนขนาดนี้เลยบ่
ประมาณเล็กกว่านี้หน่อยหนึ่ง
เล็กกว่านี้หน่อยหนึ่ง
ครับ
อ๋อมายืนตรงนี้เลย
อยู่ตรงนี้ถวายตรงนี้
แล้วก็ได้คุยอะไรบ้างไหม
ก็ไม่ได้คุยกัน
ได้คุยกับพิทัศน์บ้างไหม
คุยนิดหนึ่ง
อืมเขาถามอะไรบ้างพิทัศน์
อันนี้จะเขาจะพูดเป็นภาษาเขมร
อ่าภาษาเขมร
อ่าเธอไอเตร เธอไอเตรเธอไอเตรก็คือ ผมก็บอกว่าเป็นกรานดัดเพลิงเอาเอาซ่วง
โอ้ก็ถามว่าทำอะไรตรงนี้
เออ
บัวขาวถาม
เออก็เลยแบกฟืนมาแล้วก็ถวายหลวงปู่บอกว่าเป็นการ สะเดาะเคราะห์คือการถวายฟืนให้หลวงปู่แล้วก็มายืนตรงนี้นี่แหละผมเลยสงสัย ป้าย ป้ายตัวนี้
โอ้มายืนตรงนี้ด้วย
ครับยื่นถวายฟืนตรงนี้เลย
อืมเอ็ดขอปาไปดู
ครับ
ป้ายนิดหนึ่งนะครับเผื่อมีเลขอะไรบ้าง โอ้ ก็นานๆทีจะฝันเห็นบัวขาวนะ
ครับอันนี้ผมไม่ได้ตกแต่งแสดงด้วยผมเห็นจริงๆแต่ท่านใส่
เอาฝันจริงๆนะครับ ชุด
ใส่ชุด
ชุดนักมวยไหม
นักมวยแต่เป็นชุดดำครับ คือจะว่านักมวยไม่ใช่เป็นเป็นสูทเขาเลยชุดดำครับสูทดำ
อ๋อ สูทดำอ๋อ แต่งตัวหล่อ
ตัดผมทรงทหาร
อ๋อเลขอะไรบ้างพี่ทัศน์นะเลข
ก็แปดกันยาสองห้าสี่สาม
สองห้าสี่สามโอ้สองห้าสี่สามอ่ะ
กดจุดโอย
อันเข้าไปในคลิปแล้วเมื่อกี้นี่นะ อ่ะเดี๋ยวไปนั่งคุยก่อนนะครับแล้วอ่ะต่อ ให้หลวงปู่แล้วต่อไฟให้ เอฟ ซี เด้อนะครับเนาะ
อันนี้ให้ เอฟ ซีที่ส่งปัจจัยมาใจร้อยสองร้อยก็ถวายร่วมเลยแล้วก็ถวายให้
อ่ะ <coughs>
เออคุณบัวขาวด้วยที่ผมฝันเห็นเมื่อคืนนี้ขอโทษขออภัยด้วยที่เอ่ยชื่อ
ฝันเห็นนะครับ ต้อง
คือเห็นมาหาหลวงปู่มาไหว้หลวงปู่จริงๆ
แสดงว่าบารมี
ครับ
ใกล้ชิดกับหลวงปู่และหลวงปู่
แต่ ถ้าถ้าท่านได้เห็นคลิปดูคลิปก็ให้มาที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงบ้านรุน
เข้ามาโตมามา
มาต่อไฟให้หลวงปู่
นะ
คือผมจะฝันเห็นยังไงผมก็จะทำอย่างนั้น
อืม อ่าไม่รู้ไปโชคตรงไหนเนาะพี่บัวขาวเราเนี่ย
ครับ
<laughs> อ่ะโอเคครับเนาะ
อันนี้ต้องขออภัยเด้อที่เอ่ยชื่อ
ปกติ ครับปกติก็ บัวขาวท่านก็สายบุญนะครับเดินทำบุญหลายที่มาก นะที่เห็นไม่ว่าพระป่าไม่ว่าที่ไหนก็จะเห็นทุกที่อ่ะเดี๋ยวเราไปนั่งสนทนา ฟันบัวขาวก็ไม่ ก็ต้องคุยกับเรื่องเลขตัวไหนบ้างนะไปดูกันครับ
ก่อนหวยออก
โทรหาผมเห็นโทรมานะ
ผมเดินมาตรงนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีผมน่าจะจำได้อยู่ประมาณ
อืม
สิบเอ็ด กว่าๆนี่แหละ มองจากตรงนั้นมา เห็นทิศพันธ์คุมทรัพย์พญานาคนั่งอยู่ตรงนี้
อืม อ่ะ
นั่งอยู่ตรงนี้และเห็นตัวเองนั่งอยู่คุยกันกับสองคน
เอ้า มานั่งคุยแล้วทำไมมองเห็น
ก็ไม่รู้ครับมันอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อ
เห็นจริงๆอืม
เอฟซี เห็นจริงๆ แล้ว ผมมาปุ๊บ มาถึงตรงข้างหน้า ต่อไปให้หลวงปู่มองชัดเจนผมนึกว่าทิศพันมามาจริงๆและทำไมเห็นตัวเองนั่งอยู่ด้วย ตัวผมหันหน้าไปทางโน้นทิศพันธ์หันหน้าไปทางนี้ยิ้มให้ผม แล้วผมจะขึ้นบนกระท่อมก็หาย แล้วจุดธูปบอกหลวงปู่ก็เลยนึกได้ว่าทำไมวันนี้คิดถึง
อืม
ทิศพันธ์เหมือนเหมือนมีอะไรมาสัมผัสอีก อีกอย่างหนึ่งก็เลยโทรไปถามทิศพันธ์ว่าทิศพันธ์ ได้ได้คืออยากได้มาอยากอยากมากระท่อมไหม
ที่แรกว่าจะมาที่นี่แหละแต่ว่า
ครับ
ไปที่นู่นก่อน
ครับผมเห็นทิศพันธ์นั่ง
ไปที่วัดไพรก่อน
คุยกับผมอยู่ตรงนี้แหละ ตัวเองเห็นตัวเองผมก็แปลกอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลใครเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่
อ๋อ อืม
แต่ผมโทรไปหาทิศพันธ์เมื่อวานว่า อยู่นู่นผมว่าจะไปที่กระท่อมนั่นแหละเออถ้าท่านมาแล้ว
อืม
ไม่ต้องมาก็ได้เพราะท่านมาแล้ว ครับผมบอกอย่างนี้ทิศพันธ์ลองทำทิศพันธ์ดูก็ได้
อ่า ครับเอออันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะแต่ทิศพันธ์ไม่ได้มาเมื่อวานเนี่ยปกติทิศพันธ์ก็จะมานั่ง
ครับ ครับ ครับนั่งตรงนี้เลย
อ่าเออไหว้หลวงปู่เสร็จก็จะมานั่งเนี่ย
ครับ
นั่งที่นั่งใต้ต้นมะขามหลวงปู่เพราะร่มรื่นดีแล้วก็ อ่ะบางทีก็นั่งไลฟ์สด
ครับอันนี้ก็
แถวนี้แหละ อ่ะ
ไม่ไม่ได้นอกเรื่องหรือคือเห็นเห็นจริงๆอยู่ที่จิตจิตเรา
ครับ เห็น ก็เห็นโทรไปนะตอนก่อน
ครับ
บ่าย น่าจะบ่ายโมงบ่ายสองนี่แหละ
อันนั้นผมโทรไป
อืมถาม
ช่วงนั้นแต่ผมเห็นเห็นเวลา สิบเอ็ดกว่า สิบเอ็ดประมาณสี่สิบห้าสิบนาทีนี่แหละผมเลยมีมีแขกมาก็เลยยังไม่ได้โทร
อ๋อ แสดงว่าที่ อืมอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
ออกไป ครับ พอผมมาตัดฟืนนี่ก็มันนึกนึกเอ๊ะทำไมนึกถึงเหมือนเหมือน
อืม
หนุ่มสาวเขาคิดถึงกันนั่นแหละ
อืมอืม
เหมือนมีจิตสัมผัสว่าอยากให้ทิศพันธ์มามานั่งตรงนี้ผมก็นึกได้ว่าทิศพันธ์อายุพศสิบสี่อายุประมาณห้าสิบสองผม
ถูกเลขนะ ห้าสิบเอ็ดห้าสองอ๋อ
พศสิบหกก็อายุประมาณสี่สิบเก้าถึงห้าสิบ
อืม
ก็ไม่นึกว่าจะออกห้าห้าเนาะกับห้าสองผมก็ไม่คิดว่ามันจะออกตัวนั้นหรอก แล้วช่วงเย็นผมก็มานั่ง
<coughs> ห้าสองตัวอ๋ออ่ะ
ครับมานั่งลุ้นตัวเลขผมที่เขาเปิดโชคว่าห้า หกผมก็บอกว่าห้าหกห้าหกเต็มดอกห้าห้าผมก็ลงไป <laughs> ลงไปเครื่อง
ถูกกันเยอะไหมคุณศักดิ์ถูกกันถูกทางหมู่บ้านเลย
อันนี้เยอะครับในหมู่บ้านใครจะเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่เพราะในหมู่บ้านเยอะ
เยอะ เห็น
ผู้ช่วยเขาก็ได้เยอะอยู่
โทร เห็นโทรมาเห็นว่าฉลองกินกันเต็มเลย
ครับ
อ๋อถูกเลขเยอะ
คือคนถูกเลขเขาก็ขอเนาะชาวบ้านเราก็ปกติแหละ
เอฟ ซี ที่ได้ชมคลิปก็น่าจะถูกเยอะเพราะว่าเลขน้อยมากงวดนี้
ครับ
ฝันเกี่ยวกับเรื่องหัวหมูเนี่ยเต็มเต็มเลย
หัวหมูหลวงปู่อยากจัดหัวหมูสองหัวผมก็ตีเป็นสองแล้วหลวงปู่ให้เรียกคนขึ้นสี่คนแล้วไม่พอลุงบอกว่าอีกมาอีกคนหนึ่งเป็นห้าคนก็เลยตีสองห้า แล้วอีกอย่างหนึ่งคือหัวเราก็ตีเป็นหกอีกเลยสองห้าหก ทำคลิปชุดแรกผมเขียนแค่สามตัวสองห้าหก
สองห้าหก
ครับพอชุดที่สองผมก็เขียนไอ้ อะไรเก้าสามสามห้าอะไรนี่แหละผมจำไม่ได้หรอก
อืม
โอ้มีตัวหนังสือมาตัว ในชุดแรก
อ่ะไปดูนิดหนึ่งอ่ะชุดแรก
ครับชุดแรก
ตัวเดียวด้วย
ตัวเดียว
สองห้าหกนี่ตัวเดียว
ครับตัวเดียวชุดแรก
แต่ถ้าเต็มเต็มก็คือหกห้าสองนะครับไปเนี่ยเต็มเต็มเลยนะโอ้สามตัวเนี่ย
ครับ แล้วก็
อ่ะชุดสอง
มาโค้งที่สองก็ตัวนี้แล้วก็เห็นห้าสามเก้า
อืม ห้าสามเก้าแล้วก็
ครับ แต่งวดนี้ก็ไม่แน่สามเก้าก็ไม่แน่ กอันนี้ก็แต่ผมไม่ไม่บอกหรอก
อืม และและข้างบนก็ยัง เต็มเต็มสองห้าหก
ครับเต็มเต็มที่ผมวงกลมนี่แหละ ไม่ใช่ว่าออกแล้ววงกลมคือผมวงกลมไว้เลย
อืม ไปดูในคลิปได้เลยอันนี้จำ
ครับก็มีคน เอฟ ซี โทรถามว่าลุงทัศน์ชอบตัวเลขไหนผมก็บอกว่าสองห้าหก
อืม
ก็เขาก็ถูกกันไปนะแล้วแต่
ทำไมไม่ ตอบแบบกลับกลับบอกหกห้าสอง
ตามความเชื่อโบราณนะคะพระท่านเล่าบอกว่าเครือไม้ชนิดนี้เนี่ยจะอยู่ตรงบริเวณหน้าทางเข้าเมืองลับแลป้องกันแล้วก็ทำให้ผู้ที่มีเจตนาไม่ดีเนี่ยหลงทางซึ่งเครือเขาหลงอันนี้เขาบอกว่าจัดอยู่ในประเภทว่านเสน่ห์เมตตามหานิยมบ้านเรือนที่อยู่อาศัยหรือว่าร้านค้าไหนถ้าเอาเครือเถาหลงเนี่ยมาปลูกไว้ก็จะเป็นสิริมงคลนิยมกันมาแต่โบราณแล้ว คนที่มีเครือเขาหลงอยู่ในครอบครองเขาบอกว่าจะทำให้มีเสน่ห์ได้รับเมตตาก็จะใช้รากต้นแล้วก็ใบของเครือเขาหลงเนี่ยมาประกอบพิธีสร้างพระผงพระเครื่องหรือเครื่องรางในด้านเสน่ห์เมตตาในจำนวนผงต่างๆที่นำมาผสมเนี่ยก็ต้องมีผงของว่านนี้ด้วยเสมอขาดไม่ได้เลยสำหรับสายเมตตามหานิยม นอกจากนี้ถ้าใครมีรากของเครือเขาหลงพกพาติดตัวไปด้วย ไปที่ไหนเนี่ยคนที่ได้กลิ่นว่านต้องงงงวยแล้วก็หลงไหลถ้าเกิดเอารากของว่านมาฝนกับน้ำมันจันทร์น้ำมันแก้วหรือผสมกับขี้ผึ้งทาปากด้วยเขาบอกว่าเป็นสุดยอดของเสน่ห์เมตตาอย่างยิ่ง
เออ
แล้วเมื่อคืน
อ่ะมาฝันเมื่อคืนอ่ะ
ครับเมื่อคืนฝันก็ ก็ฝันก็เห็น ไอ้คนชื่อดังเนาะแต่ขอผมขอเอ่ยชื่อนิดนึงได้ไหมไม่ผิดเนาะคงไม่ผิดหรอก
อืมบัวขาวอ่ะบัวขาวอ่ะ จ้ะ
เอ่ยชื่อว่า คุณบัวขาวบัญชาเมธขอขอขอเอ่ยชื่อกับนามสกุลเนาะ
ครับ
มาไหว้หลวงปู่แล้วเอาฟืนมาถวายหลวงปู่ แล้วมาถามผมว่า แตรกี่เธอสได้ดัดเพลิงได้คือแตรเธอไอ
อืม
ผมก็บอกว่าแตรดัดเพลิงโอ้ยหลวงปู่คือถวายฟืนก่อไฟให้หลวงปู่ แล้ว บัวขาวบัญชาเมฆก็มามาตรงป้ายที่เขาเขียนว่าวันครบรอบวันละสังขารวันที่แปดกันยาพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม
อืมสี่สาม
ตรงนั้นเลยครับ แต่อายุ คุณบัวขาวแต่ไม่รู้อายุเท่าไหร่เคยเห็นเขา search มา เป็น
อืม
ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
ถ้าใครรู้อายุของ
ครับ
อ่า บัวขาวนะครับ
คุณบัวขาว
อืม
ท่านบัวขาวนี่แหละหรืออะไรนี่แหละแต่ตัดตัดผมในทรงทหารเลย
อ่ะ อ๋อ
ใส่ชุดแบบสูทสีดำ
อื
ครับ
ม
สูทสีดำมาเต็มยศเลย
เคยไป
อันนี้ก็ความฝัน ครับ
อืม เคยไปเคยไปหาที่ที่บ้านบัวขาวอยู่ไปไม่เจอเพราะทำงานเยอะ
ครับก็
อืม
เมื่อก่อนโน้นก็น้องน้องบัวขาวนามสกุลเดียวกันก็เคยมาที่นี่
อืม
ครับเคยทำ
ครับ
YouTube เหมือนกัน แต่ผมจำไม่ได้เป็นผู้หญิงก็ทำ YouTube เหมือนกัน
ครับ
นามสกุลบัญชาเมธเหมือนกัน
เอาแล้ว พอ คร่าวๆมีไหมอายุของบัวขาวเนี่ย
ก็ก็พอมีแต่จะ
ไม่แน่ใจเอาไม่แน่ใจดีกว่า
ไม่แน่ใจคือไม่แน่ใจคือ
ถ้าใครแน่ใจชัดเจนก็คอมเมนต์มาด้วยเด้อ
พศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ยี่สิบห้านี่ก็อายุประมาณสี่สิบเอ็ดปี
อายุเท่าไหร่นะสองพันพศอะไรนะ
สี่สิบสี่สิบเอ็ดปีสองห้าสองห้า
สองห้าสองห้าโอ้ยนอนทำฟันก่อนคนเต็มอีกแล้ว
ครับ อันนี้ก็สองห้าสองห้าถ้าเรา ตีเป็นสองห้าสองห้าสองบวกสองเท่ากับสี่ห้าบวกห้าเท่ากับศูนย์คือสี่ศูนย์
สี่ศูนย์
ครับ
อ๋อปีสี่ศูนย์
สี่ศูนย์สี่หนึ่งคืออายุพอดี
<coughs> อ่ะ
ครับ
ขอโชว์เลขนิดหนึ่งเลขวันนี้ให้ก่อนนะครับต้องงวดเลยนะครับเดี๋ยวฟันเมื่อคืนนี้หวยออกปุ๊บฝันปั๊บเลย
ครับอันนี้
อ่ะ
สองห้าสี่สามก็คือตรงป้าย กระท่อมละสังขารที่เขียนว่าจุดละสังขารสองห้าสี่สามผมก็เอาสี่สามมา
เอาสี่สามมาอย่างเดียว
ครับอันนี้ ก็มีคน search มาบอกว่าบัวขาวเกิด วันที่แปด
ครับเดือนที่แปด
ครับพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าอายุสี่สิบเอ็ดปีก็เลยเอาแปดสี่หนึ่งมา
แปดสี่หนึ่ง
ครับก็ประมาณนี้
พศเราไม่ได้ลงเนาะ
ครับพศไม่ได้ลง
แคปหน้าจอ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านแคปหน้าจอ
ครับ
เราจะไม่ได้โชว์ตัวเลข
ครับแต่ถ้า
ช้านานนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าถูกถูกพศไม่พศให้ท่านคอมเมนต์มาใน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 คลิปดีกว่าเพราะผม
จ้ะ ครับ ครับ
ก็บอกว่า ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าก็สองห้าสองห้าแล้วผมก็ไปบวกให้อีกคือ
สองห้าสองห้า
สองบวกสองเท่ากับสี่ห้าบวกห้าเท่ากับศูนย์ก็คือสี่ศูนย์แต่ผมไม่ได้เขียนผมเขียนแค่แปดสี่หนึ่งสี่สาม
อืม ครับ
ครับเพราะ บัวขาวบัญชาเมธยืนในเสา ป้ายแล้วก็ถวายฟืนมาแสดงแตรสได้ บอนดัดเพลิงเอาเอาคือจังกรานถ้าภาษาเขมรเรียกว่าจังกรานคือตำเปื้อนนั่นแหละ
อืม อืมแสดงว่าหลวงปู่อาจจะ สัมผัสได้เนาะ
ครับสัมผัสได้คือถ้าเป็นไปได้ถ้า
อืม
บัวขาวได้ดูคลิป ถ้ามีบุญวาสนาขอให้ท่านมาไหว้หลวงปู่สักหน่อยก็ได้
ครับเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ คือบางทีหลวงปู่อันนี้เป็นความเชื่อของผมเนาะ
ครับ
พอผมฝันแบบนี้ บัวขาว หลวงปู่อาจจะสะเดาะเคราะห์ให้เพราะบัวบัวขาวเอาฟืนมาถวายหลวงปู่คือการสะเดาะเคราะห์ในตัว ครับแต่ก่อนถ้าหลวงปู่สะเดาะเคราะห์คือการให้ไปหาฟืนมาก่อไฟ
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่ผมฝันผมก็ตีตีตีแบบนี้คือคือ
ครับเป็นความฝันเนาะ
ครับแต่แต่ใครจะเชื่อไม่เชื่อก็อยู่ที่ส่วนเขาเนาะเราก็ เราตามความฝัน แต่ไม่ใช่ว่าเราไปตกแต่งแสดงเอาไม่ใช่คือการเอ่ยชื่อคนดังนี่มันไม่ดี
ให้
สำหรับเราแต่ถ้าบัวขาวอนุญาตผมก็เลยขอขอกับ
เป็นความฝันนะครับก็สามารถเอ่ยชื่อได้แต่ว่าเราก็ไม่ได้
ครับเป็นความฝัน ครับก็เลยบอกว่าท่านบัวขาวอย่าอย่าอย่าว่าอะไรผมนะเพราะผมฝันอย่างนั้น
อืม ผมไม่รู้ว่า
บางทีหลวงปู่อาจจะให้ท่านมาไหว้ของที่ละสังขารกระท่อมบ้านรุ่นนี้จริงๆ
อืม
แล้วถ้าท่านมาจริงๆเดี๋ยวผมจะหาฟืนเตรียมให้ไว้อย่างที่ฝัน
ถ้ามาจริง ๆ จะ
ครับ
มีเหรียญหลวงปู่ให้บ้างไหมเนี่ย
ก็ไม่แน่ครับ ก็ไม่แน่ไม่มีก็ต้องหาครับ
ผมไม่แน่อ่ะ
<laughs> แต่ให้ท่านคนเดียวนะ
เอา ให้ให้บัวขาวคนเดียวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเศษจีวรของหลวงปู่นิดหนึ่งให้ให้บัวขาว
ครับ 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 อันนี้ถ้าท่านมาจริง ๆ ก็
จะให้นิดนึง
จะให้นิดหนึ่งครับ
อ่านะครับ
แต่เศษของหลวงปู่ก็ถึงแม้ว่าเป็นนิดหนึ่งก็เท่ากับจิตใจเราร้อยเปอร์เซ็นต์
คือ บัวขาวนี่เป็นคนที่เขาเรียกว่าในประเทศไทยเนี่ย คือชื่นชมท่านนะครับ
ครับ
แล้วก็ติดตามตลอดและเป็นคนที่ใจบุญด้วยนะไม่ใช่ธรรมดานะ พูดถึงใจบุญแล้วขนลุกลองคิดดูสิ
ครับ
คือท่านเป็นคนที่อันนี้
ก็แปลก
ตั้งใจดีใจบุญนะครับ
ก็แปลกครับเมื่อคืนนอนปุ๊บเห็นท่านลงจากรถ แต่ผมจำทะเบียนรถท่านไม่ได้ แต่ทะเบียนสีอะไรผมจำไม่ได้
เสียดายเนาะ เขามากี่คน
เห็นมองไป เดินมาคนเดียวครับ
มาคนเดียวด้วย
บัวขาวเดินมาคนเดียวใส่สูท
ใส่สูทมาด้วยนะ
สี สีดำเลยอย่างตัดผมทหารทรง
โอ้โห
สุดยอดเลย
อย่าบอกนะ จะเป็นเรื่องการเมือง <laughs> อันนี้พูดเล่น
<laughs>
<laughs> โอ้ใส่สูทนะ
พอมาปุ๊บ ท่านก็
อันนี้ความฝัน
หยิบฟืนมาทันทีเลยมาตรงหน้ากองไฟเลย แต่ถามว่าอันนี้สได อานิสไดอานิอาอาก็คือห้านี่ก็คือหนึ่งสไดก็คือใบห้าหนึ่งสามก็ได้ แต่เราอย่าไปเอาเยอะ เพราะตรงนี้มันมีแล้วหนึ่งสามครับ
ครับอ่ะเอาตัวนี้แหละพิทัศน์อ่ะโอเค
เอาโชว์อีกนิดนึงเนาะ
นะครับ ครับโชว์นิดนึงนะครับ เป็นเรื่องความฝัน
อัน ครับ อันนี้ก็คือบัวขาวมายืนตรง ป้ายพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามวันครบรอบวันละสังขารแล้วก็มีแปดมาด้วยก็คือแปด แปดวันที่แปดนี้วัน วันเกิดของ
บัวขาว
บัวขาวคือวันที่แปด อายุสี่สิบเอ็ดปีผมก็เลยจับแปดสี่หนึ่งมา
ถ้าผิดขออภัยด้วยนะครับตัวนี้คือข้อมูลอาจจะไม่ชัดนะ
ครับถ้าผิดก็ขออภัยให้ให้ คือตาม
เอฟซีคอมเมนต์มาเลยก็ได้นะครับ
ครับ
ถ้า
ท่านอายุเท่าไหร่พศเท่าไหร่ให้ท่านคอมเมนต์มาเลย หรือเจ้าตัวท่านก็ได้
ไม่รู้ว่า เจ้าตัวท่านจะได้ดูหรือเปล่า
คืออยากให้มาครับ อยากให้มากระท่อมละสังขารและมาถวายฟืนก่อไฟ
ก็
เพราะในความฝันนี้คือการสะเดาะเคราะห์บางทีท่านอาจจะไม่สบายอันตจะ อันนี้ก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้อันนั้นนะคือคือเล่าตามความฝัน
อืม ครับถ้ามาก็นะมา
ครับ ครับ
บอกพิทัศน์ด้วยว่าได้มาแล้วจะจะได้เอาคันห้าคันแปดนะครับเอาได้ครับมาบอกถวายหลวงปู่
ครับผมไปให้เกียรติแล้วพอแล้ว ครับพันห้าพันแปดให้ ครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลเนาะครับ
ครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลบางทีหลวงปู่อาจจะให้มาหาหลวงปู่อาจจะ การสะเดาะเคราะห์ให้ท่านเป็น คือไปไหนก็แล้วแต่จะแคล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็มีความสุขความเจริญหน้าที่การงานก็เจริญรุ่งเรือง
เนาะ ครับ
แต่คนเรามองไม่ไม่รู้หรอกว่าตัวเองจะไปแบบไหน อนาคตมองไม่เห็น
นะครับ
มองไม่เห็น
ผมเชื่อว่าบัวขาวก็เคยดู <laughs> รู้ว่าปาฏิหาริย์หลวงปู่ขนาดท่านก็เคย
ครับ
แล้วก็ท่านอาจจะมี ของดีหลวงปู่อยู่บ้างแล้วนะครับเนาะ
ครับ อันนี้ถ้าผมฝันเป็นจริงก็
ครับ
ก็ขอ คือก็ดีใจ แต่เหมือนวันนั้นก็ฝันเห็น คุณตั๊กแตนเนาะนักร้องชื่อดังอันนั้นก็คือเลขมันก็ไม่เข้า